มาแล้วค่ะ มาดามสื่อคนสวยมาแล้ว วันนี้มาดามจะพาไปดูลีลาสุดเร้าร้อนของหนุ่มสาวเท้าไฟ ชินชินวุฒิและสาวน้ำชาชีรณัฐที่มา featuring แด๊นซ์สะบัดกันจนเวทีแทบลุกเป็นไฟ แต่ช็อตเด็ดที่ทำเอามาดามหัวใจจะวาย ไม่ใช่ตรงที่สาวน้ำชามันนวลเนียนนวลเนียกับหุ่นล้ำๆของหนุ่มชินหรอกนะคะ แต่เป็นเป็น เป็น
ถอดต้องถอดต้องถอดแค่ดูข้างนอกไม่รู้มันต้องดูดูข้างใน ถอดให้หมดให้หมด
โอ้ my god ครั้งหน้ามาดามขอร้องให้สาวน้ำชาใส่เสื้อตัวในให้สีเข้มตัดกับสีผิวกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะว่าดูไกลๆด้วยตาเปล่าแบบเนี้ย มาดามจะเป็นลม
รักกันแล้วมันต้องดูที่หัวใจ